สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ThipZester นะคะ วันนี้จะมาสอนวิธีการยกเลิกแอป True Money Wallet นะคะ ที่ผูกไว้กับ Google Play หรือ Play Store นะคะสำหรับคนที่แบบผูกแอป Wallet ไว้กับ Play Store เนาะที่เอาไว้สำหรับซื้อแอปต่างๆ หรือ เติมเกมต่างๆใน Play Store นั่นเองนะคะ อยากลบทิ้งเพื่อจะเพิ่มใหม่หรือไม่ได้ใช้ใน True Money Wallet แล้วนะคะ ก็มาสอนกันเลยเนาะ อันดับแรกเนี่ยก็ให้กดมาเข้าใน Play Store เลยนะคะ กดเข้าไปปุ๊บในแอป Play Store นะ แล้วกด 3 ขีดด้านบนเลยนะคะ มุมซ้ายมือนะ ด้านบนสุดปุ๊บ แล้วก็ให้เลือกคำว่าวิธีการชำระเงินนะคะ กดเข้าไปเลย มันก็จะเด้งแบบนี้ ถ้าใครมีแอปอื่นๆ นอกเหนือจาก True Money Wallet นะคะที่ขึ้นอยู่ด้านบนสุดเลยนะ มันจะขึ้นหมดทั้งหมดเลย ด้านบนสุดถ้าเราผูกอะไรไว้บ้างนะ เช่นผูก AirPay นะคะ PayPal บ้าง บัตรเดบิต บัตรเครดิตอะไรอย่างนี้เนาะ มันก็จะขึ้นอยู่ด้านบนสุดเลยนะคะ แต่อันนี้ของเรามีแค่ True Money Wallet เท่านั้นนะคะ วิธีการยกเลิกจะยกเลิกไงนะ มันกดมาที่อันล่างสุดเลยนะคะ ตั้งค่าการชำระเงินเพิ่มนั่นเอง กดเข้าไปปุ๊บ ถ้าใช้เบราว์เซอร์อื่นไม่ใช่ใช้โคมเนี่ยก็สามารถเลือกเบราว์เซอร์นั้นได้นะ แต่นี้ใช้เป็นโคมแล้วกดโคมไปปุ๊บแบบนี้ เดี๋ยวมันจะเด้งไปหน้า ของ อีเมลของเรานะคะ อีเมลที่เราใช้ล็อกอินกับ Play Store นะมันก็จะเด้งแบบนี้เลยนะคะ วิธีการชำระเงินก็จะเป็น True Money Wallet นะคะ ถ้าใครผูกไว้กับ AirPay ด้วยบัตรเครดิตเดบิตอะไรมันก็จะขึ้นทั้งหมดเลยนะ แสดงขึ้นทั้งหมดเลย อยากจะลบอันไหนก็กดลบเลือกได้นะคะ แต่อันนี้มันจะมีแค่ True Money Wallet เนาะ เพราะผูกแค่อันนี้อันเดียวนะคะ วิธีการลบก็ง่ายๆเลยนะคะ กดคำว่าลบตรงนี้นะคะ ล่างสุดตรงนี้นะ สีน้ำเงินตรงนี้คำว่าลบเนาะ กดเข้าไปเลยปุ๊บ รอสักแป๊บหนึ่งก็จะขึ้นมาแบบนี้แล้ว การนำวิธีการชำระเงินนี้ออกนะคะ จะทำให้คุณไม่สามารถใช้วิธีการชำระเงินนี้สำหรับผลิตภัณฑ์ หรือบริการอื่นๆของ Google นะคะ ได้หากไม่เพิ่มวิธีการชำระเงินอีกครั้งนะคะ ถ้าเรากดออกปุ๊บเนี่ย เราจะกดซื้อแอปต่างๆที่มันเสียเงินอ่ะ หรือเติมเกมในPlay Store เนี่ย เราต้องกดเพิ่มการชำระเงินอีกครั้งนะ เพิ่มแอปนี้อีกครั้งหนึ่งเนาะ ถ้าไม่เพิ่มเนี่ยก็ไม่สามารถผูกไว้ได้นะคะ ก็เลยถ้าใครอยากลบจริงๆเนี่ยก็กดลบได้เนาะ ก็กดลบเลยตรงนี้ปุ๊บ นี่ก็ไม่มีแล้วนะคะ นี่หายแล้วไปแล้วนะ ถ้าอยากกลับมาใช้อีกครั้งหรือจะเพิ่ม แอป True Money Wallet เบอร์อื่นๆเนาะที่ไม่ใช่เบอร์เก่าที่ทำการลบไปเมื่อกี้นะคะ ก็สามารถกดเพิ่มตรงนี้ได้นะ เพิ่มวิธีการชำระเงินนะคะ กดปุ๊บ แล้วก็เราก็ผูกใหม่เนาะผูกกับ ลิงก์กับ PayPal หรือ นี่ก็ลิงก์เนี่ย มันจะขึ้นว่าลิงก์ True Money Wallet นะคะ เราก็ลิงก์ใหม่อีกครั้งสำหรับคนที่เปลี่ยนเบอร์เปลี่ยนอะไรเนาะหรือบัตรเดบิตบัตรเครดิตเนี่ยสามารถลิงก์ได้นะคะ ถ้าใครอยากใช้อันไหนก็เลือกอันนั้นนะ แล้วก็วิธีกดลบก็ง่ายๆเหมือนที่สอนไปเมื่อกี้เนาะ ก็จะมีประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับวิธีการยกเลิกหรือวิธีลบ แอปTrue Money Wallet ที่ผูกไว้กับ Play Store หรือแอปอื่นๆ ก็ตามแต่ที่แบบ ใช้ผูกไว้กับ Play Store นั่นเองนะคะ ก็มีประมาณนี้นะ ถ้าชอบคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะ หากใครที่ยังไม่ได้กดติดตามเนี่ย ก็กดติดตามกดกระดิ่ง รับการแจ้งเตือนทั้งหมดเอาไว้ด้วยเนาะ หากมีข้อสงสัยหรือคำถามอะไรเนี่ย ก็คอมเมนต์ถามได้ใต้ล่างคลิปเลยนะคะ จะตอบทุกๆคำถามเลยเนาะ ก็สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ